นักธุรกิจเครือข่ายต่างจากเจ้าของกิจการอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามนี้ ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเป็นธุรกิจแบบ Multi Level Marketing นะคะ โครงสร้างเป็นธุรกิจเครือข่าย ชวนคนต่อๆมาแล้วก็ดูแลทีมงาน ก็จะมีเพิ่มเติมก็คือไม่ใช่นักธุรกิจเครือข่ายเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเจ้าของกิจการโดยแท้จริงด้วย นั่นเพราะมีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายทุกคนสมัครแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตลอดชีวิตไม่ต้องต่ออายุ คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินต่ออายุทุกปี ดังนั้นอยู่ในตำแหน่งเดิม เครือข่ายเดิม ถ้าไม่ลำบากลำบนก็ก็ไม่ได้ไปไหน อยากจะซื้อกินซื้อใช้ อยากจะทำงานก็ทำงานต่อได้ ถึงแม้ว่าจะหยุดไป ห้า ปี หก ปี แต่เคยสมัครไว้แล้วก็คือมาทำงานต่อได้เลยนะคะ โครงสร้างของคุณก็จะยังถูกพิทักษ์รักษาเหมือนคุณเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ไม่มีใครมาไล่คุณออกได้นะคะ คนที่มาอยู่ในห้างของคุณคือเจ้าของห้าง ซ้อนเจ้าของห้าง มีหัวใจของความเป็นเจ้าของ ทุกคนจะซื้อกินซื้อใช้สินค้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของ เพราะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี ราคาก็ไม่แพง และตัวเขาเองก็เป็นเจ้าของด้วย นี่คือโครงสร้างที่กิฟฟารีนเนี่ยวางแผนเอาไว้ให้ แยกความแตกต่างของนักธุรกิจเครือข่ายกับเจ้าของกิจการตามความรู้สึกนะคะ ใจที่คิดไม่เหมือนกัน ก็จะทำให้ความรู้สึกในการทำงานก็จะต่างกันด้วยนะคะ คนคนที่เป็นนักธุรกิจเครือข่ายอย่างเดียวเนี่ย เขาก็จะพูดว่า อยากขายอะไรก็ได้ อยากจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ก็ฉันเป็นนักธุรกิจอิสระ ฉันเป็นนักธุรกิจเครือข่าย ฉันจะไปอยู่บริษัทไหนก็ได้ ฉันอาจจะไปดูบริษัทนั้นบริษัทนี้ ใครจะเป็นอะไรอย่างไรก็ช่าง คือเขาก็จะคิดแบบนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะยังไม่รู้สึกถึงความเป็นเจ้าของอะ แต่คนที่เป็นเจ้าของเนี่ย เขาจะคิดต่างออกไปก็คือเขาจะไม่ทิ้งกิจการของตัวเอง เขาจะคิดและเชื่อว่าตัวเองเป็นเจ้าของทำงานแบบมุ่งมั่นและทุ่มเทด้วยหัวใจ เครือข่ายและกิจการของตัวเอง แบบ ทุ่มสุดตัว ท้ายที่สุดความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นแบบเจ้าของกิจการ แล้วก็ทำให้เกิดความร่ำรวยตามมานะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเขา ก็จะคิดว่า เราเนี่ยเป็นเป็นบริษัทลูกนะ มีการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีระบบสนับสนุนและอำนวยความสะดวก ทุกอย่าง เคยเห็นไหมว่ามีใคร ที่มีสาขาเยอะเท่าเรา คือกิฟฟารีนเนี่ยก็มีสาขา เป็นร้อยสาขา ทั่วประเทศไทย ใครอำนวยความสะดวก เยอะเท่าเรา ก็คือเขาก็ โฆษณาสินค้าให้จ้างพรีเซนเตอร์ขายสินค้าให้ แล้วก็ ส่งของให้ด้วยนะคะ ทำการตลาดให้ แล้วก็ มีใครที่มีสินค้าหลากหลาย คือสินค้ากิฟฟารีนอ่ะ ก็ สองพัน ชิ้นอ่ะ มีใครมีสินค้าหลากหลายเท่า กิฟฟารีนบ้าง แล้วก็มีใครที่มีคุณภาพเท่ากิฟฟารีนบ้าง แล้วก็ไม่แพงแบบที่กิฟฟารีนขายอ่ะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการจะทำงานในลักษณะสู้ตายและสำเร็จจริงๆด้วย ถ้าเราได้ไป สำนักงานสาขาของกิฟฟารีนเนี่ย เจอเจ้าของบริษัทลูกนะคะ บางสาขาจะมีห้องประชุมด้านบน พอประชุมเสร็จเนี่ย บริษัทลูกทั้งหลายเนี่ย ก็จะ ช่วยกันปิดแอร์ เก็บเก้าอี้ เก็บโต๊ะ ทำความสะอาด พอเขารู้ว่านั่นคือบ้านของเขา เขาต้องช่วยกันดูแล ทำความสะอาด ให้มัน น่าอยู่เสมอ นี่คือหัวใจของความเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เจ้าของกิจการร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านค้า ร้านเสื้อผ้า เขาก็จะเฝ้าร้านเขา ตลอดไม่ไปไหน ไม่ทิ้งร้าน เขาก็จะอยู่ดูแลร้านของเขา ดูว่าลูกค้าเขามีความสุขกันไหม ดูว่าพนักงานในร้านทำงานอย่างไร อาหารอร่อยหรือเปล่า อาหารเสิร์ฟช้าไหม นี่คือสิ่งที่เจ้าของคิดนะคะ ความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเกิดจาก mindset ที่อยู่ข้างในจิตใต้สำนึกของเรานะคะ มันคือจิตวิญญาณของคนที่จะทำธุรกิจ ไม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของการเป็นนักธุรกิจเครือข่าย แต่คุณมีหัวใจของการเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็สามารถไปได้ไกล แล้วก็ไปได้สวย คิดแบบเจ้าของกิจการ เขาจะมีความรับผิดชอบสูงมาก มีแรงผลักดันตัวเอง มีพลังที่จะก้าวไปสู่จุดมุ่งหมาย มากกว่าคนทั่วไป ธุรกิจเครือข่ายทั่วไปจะต้องต่ออายุ ด้วยเงิน หรือเงื่อนไขว่าจะต้องซื้อจำนวนกี่บาท ในระยะเวลากี่เดือน ถ้าไม่ซื้อตามที่กำหนดก็จะทำให้รหัสคุณหลุดออกจากระบบ ไม่มีอะไรเป็นสมบัติของเรานะคะ ถึงหนึ่งปีเราหยุดทำหายไป รหัสนั้นก็ไม่อยู่กับเราแล้ว มันจึงไม่ใช่ลักษณะของการเป็นเจ้าของกิจการ แต่เจ้าของกิจการคือ ให้คุณได้สร้างในสิ่งที่คุณเป็นเจ้าของ และได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่คุณสร้างนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ